หนึ่งในสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ทำโฆษณาแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการก็คือ การเสียเงินไปฟรีๆกับคีย์เวิร์ดที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเลย แทนที่งบประมาณโฆษณานั้น จะถูกใช้กับคีย์เวิร์ดที่สามารถสร้างยอดขายให้กับธุรกิจได้ ปัญหานี้แก้ได้ง่ายๆ โดยการทำ Negative Keyword มาเริ่มทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเปิดบัญชีโฆษณาขึ้นมา แล้วผมก็จะเลือกช่วงเวลาอยู่ที่ เก้าสิบ วัน จะได้เห็น Data เยอะหน่อย หากดูจากภาพรวมแล้วจะเห็นได้ว่าเราได้ Conversion เนี่ยเกือบ หนึ่งพันสองร้อย Conversion ภายในเวลา เก้าสิบ วัน และต้นทุนต่อ Conversion อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท ซึ่งถือว่าถูกและดีมากๆสำหรับสินค้า High Ticket หรือสินค้าที่มีมูลค่าสูงแบบนี้นะครับ Conversion Rate อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีเช่นกันครับ สาเหตุที่ Performance ของ Account นี้ดีแบบนี้ เพราะว่าเราได้ Optimize Account นี้ทั้งปรับแต่งโฆษณา และปรับแต่ง Landing Page มาตลอดระยะเวลา สาม เดือนแล้วนะครับ เลยได้ผลลัพธ์แบบนี้ ขั้นตอนแรกในการทำ Negative Keyword กดเข้าไปที่แคมเปญก่อนเลยครับ จากนั้นเลือกแคมเปญที่ต้องการ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูทีละแคมเปญก่อนนะครับ ทุกคนจะได้ทำตามแบบง่ายๆ และไม่ซับซ้อนมาก และการเข้ามาเช็คแคมเปญเข้ามาเช็คคีย์เวิร์ดเนี่ย หลายคนมักจะผิดพลาด และดูเพียงแค่ Search Keyword หรือว่าคีย์เวิร์ดที่ตัวเองตั้งไว้อย่างเดียวครับ แต่ไม่เคยกดเข้ามาดูคำนี้ครับคำว่า Search Term ซึ่ง Search Term Report ตรงนี้เป็นคีย์เวิร์ดใกล้เคียงที่ถูกแสดงและเราเนี่ยจ่ายเงินไปจริงๆ บ่อยครั้งนะครับคีย์เวิร์ดใน Search Term Report เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราเลย เราต้องมาลบมันออกครับ เพื่อที่จะไม่ให้เราเสียเงินไปกับคีย์เวิร์ดพวกนี้อีก ผมจะอธิบายคอนเซปต์ง่ายๆ ด้วยการยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ หากผมทำธุรกิจขายเสื้อเชิ้ตของผู้ชาย แต่กลับเสียเงินค่าคลิกไปกับคีย์เวิร์ดที่มันไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของผมเลย เช่นคีย์เวิร์ดจำพวก เสื้อยืด เสื้อกล้าม เสื้อผ้าเด็ก หรือเสื้อผ้าของผู้หญิง คีย์เวิร์ดเหล่านี้กำลังดูดเงิน และดูดงบประมาณโฆษณาของผมอยู่ ดังนั้นผมต้องรีบเข้ามาดู Search Term Report และก็กดลบออกครับ หากดู Data ใน Search Term Report แล้ว Search Term หรือคำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ หากคำไหนมีคลิกเข้ามานะครับ หมายความว่าเงินของเราได้ถูกใช้ไปกับคีย์เวิร์ดพวกนี้แล้ว แต่คลิปนี้นะครับผมคงต้องขอเบลอ Data บางส่วน แล้วก็ไม่ได้ทำให้ดูทุกขั้นตอนแบบละเอียดเหมือนคลิปก่อนๆนะครับ แต่ว่าจะแชร์เป็นคอนเซปต์และวิธีคิดให้ทุกคนเข้าใจ และคิดเป็นเพื่อไปปรับใช้กับบัญชีโฆษณาของตัวเองแทนนะครับ การทำ Negative Keyword นะครับ จะทำได้หลายวิธีด้วยกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรายบุคคลว่าถูกสอนมาแบบไหน หรือมีวิธีไหนที่ตัวเองถนัดครับสำหรับผมนะครับใช้แค่ สอง วิธีนี้ก็พอครับสำหรับบัญชีโฆษณาที่งบประมาณไม่เกิน สองถึงสาม แสนบาทต่อเดือน วิธีที่ หนึ่ง คือการทำแบบแมนนวล วิธีนี้ก็คือให้เราเนี่ยอ่านทุกคำใน Search Term Report หากเจอคำไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจให้ลบออก หรือไม่ make sense ให้ลบออก เหมือนตัวอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้ครับ วิธีนี้อาจใช้เวลานานหน่อยแต่ก็คุ้มครับ ดีกว่าเสียเงินทิ้ง อย่างเช่นผมเจอ สาม คำนี้ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับสินค้าที่ผมขายอยู่เลย ผมจะเลือก สาม คำนี้ก่อนนะครับ กดติ๊กเลือก ก็กดเลือก add as negative keyword เราจะเลือกลบ สาม คำนี้ ad group แคมเปญหรือทำเป็น negative keyword list ไว้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากเอา สาม คำนี้เนี่ย apply กับแคมเปญอื่นๆ หรือเก็บไว้เพื่อใช้วันหลัง แต่คลิปนี้เพื่อความง่ายครับ ผมเลือกลบที่แคมเปญดีกว่าครับ พอกดลบเสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นได้ว่า สาม คำนี้มีเครื่องหมายสีแดง แล้วก็เขียนคำว่า exclude นั่นหมายความว่า สาม คำนี้นะครับ ได้ลบออกจากแคมเปญนี้ไปแล้วครับ มาถึงวิธีที่ สอง ครับ เป็นวิธีที่ผมชอบมากที่สุดเพราะมันง่ายครับแล้วเร็วด้วย คือการใช้ฟิลเตอร์เพื่อกรองคีย์เวิร์ดที่เราเสียเงินไปแต่ไม่ได้ conversion เลย โดยผมจะกดฟิลเตอร์สร้างเงื่อนไข เลือก Metric ครับที่คลิกมากกว่า ยี่สิบ แล้วกด Apply หลังจากนั้นนะครับเขาจะโชว์คีย์เวิร์ดที่ได้มากกว่า ยี่สิบ คลิกขึ้นมา แต่ยังไม่พอครับ ผมจะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปก็คือ conversion เครื่องหมายน้อยกว่า แล้วก็เลขหนึ่งนั่นหมายความว่าผมกดสั่งให้เขากรองคำที่มีคลิกมากกว่า ยี่สิบ คลิก แต่ไม่มี conversion เลยมาให้ผม ผมจะได้กดลบมันง่ายๆ แบบนี้ไม่มีคีย์ไม่มีคีย์เวิร์ดโชว์ครับ แสดงว่ามันไม่มีคีย์เวิร์ดไหนที่เข้าเงื่อนไข ผมจะลดคลิกลงมาที่ สิบ คลิกนะครับ ลองดูว่ามีไหม ผมเปลี่ยนคลิกเป็น สิบ คลิก เห็นไหมครับว่าผมเจอสอง Search Term ที่ได้คลิกเป็น สิบ แต่ไม่มี conversion เลย แถมใช้เงินไป หกร้อย กว่าบาท แบบนี้ผมมองว่ามัน low performance ครับ performance มันต่ำแล้วก็ดูดเงินผมด้วย ดังนั้นผมจะลบคีย์เวิร์ดนี้ออก สรุปง่ายๆเลยนะครับ ในการทำ negative keyword มีวิธีหลักๆ อยู่ สอง วิธีที่ผมใช้นะครับ วิธีที่ หนึ่ง คือวิธี manual ก็คืออ่านทุกคำใน Search Term Report แล้วลบคำที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ make sense ลบทิ้งออกไปให้หมดนะครับ เพราะมันเปลืองเงินครับ ไม่ต้องไปเสียดายเอาเงินไปใช้กับคีย์เวิร์ดที่เราอยากใช้จริง ๆ ดีกว่า วิธีที่ สอง นะครับ ใช้ฟิลเตอร์เพื่อกรองคีย์เวิร์ดที่ไม่มีคุณภาพในแง่ของ conversion ออก ให้ลบออกเพราะมัน low performance ครับ เพราะถ้าอยากเค้น performance ให้ได้ conversion เยอะจริงๆ ต้องลบคีย์เวิร์ดพวกนี้ออก เงินของเราเนี่ยจะได้ไปใช้กับคีย์เวิร์ดที่มันได้มาซึ่ง conversion แต่โน้ตไว้นิดนึงนะครับ วิธีที่ สอง เนี่ย หากคุณเจอคีย์เวิร์ดที่มีหลายสิบคลิก แต่ไม่ได้ conversion แต่คำนั้นเนี่ยห้ามเป็น main target keyword นะครับ ห้ามลบคีย์เวิร์ดหลักของตัวเองออกนะครับ เช่น ถ้าคุณขายเสื้อเชิ้ตอย่าลบคำว่าเสื้อเชิ้ตออกนะครับ ไม่งั้น ad มันจะไม่ run นะ ถ้าคุณขายเสื้อเชิ้ตเนี่ย แต่ว่าคีย์เวิร์ดเสื้อเชิ้ตของคุณไม่ได้ conversion เนี่ย แสดงว่าคุณมีปัญหาอย่างอื่นนะครับ ต้องอ่านด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ อย่าอย่าลบมั่วๆนะครับ สุดท้ายก่อนจากกันครับสำหรับใครก็ตามนะครับ ที่ทำ Google Ads แล้วยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ และอยากได้ conversion เยอะกว่าเดิมนะครับ สามารถเข้าไปดู Case Study ของเรานะครับ ที่เราทำ conversion ได้เยอะกว่าเดิม เจ็ดถึงแปด เท่า ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ